ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดถูกใจตรงนี้ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแบบนี้ให้พี่ส้มโอก่อนนะ
อันนี้ก็คือเครื่องเสียงที่พ่อสั่งเอาไว้นะคะ พี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เครื่องเสียงจะมาส่ง พ่อก็รอมาครึ่งวันและเครื่องเสียงก็ยังไม่มาส่งสักที พ่อก็เลยออกไปทำธุระก่อน และเครื่องเสียงเขาก็มาส่งตอนที่พ่อยังไม่อยู่นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ ตอนที่พ่อไปทำธุระพอดีเลย พี่ส้มโอก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่า ถ้าพ่อกลับมาเห็นแล้วเนี่ย อาการเนี่ยจะดีใจแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรา นั่นไงแตงโมพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว แทนแทน
มาแล้วเหรอแหมกว่าจะมาได้มายากมาเย็นเหลือเกิน เออเดี๋ยวขอดูขอดู เย่ อ่ะมาสักที อ่าเป็นเครื่องเสียง Aiwa นะเพื่อน Aiwa Enigma Pro เป็นเครื่องเสียงบลูทูธ อยากได้มานานแต่อันนี้จะเอามาแทนที่ของไอตัวบลูทูธเครื่องเก่านะของที่พี่ส้มโอเอาไปเปิดหมวก ไอตัวนั้นมันไม่ค่อยดีแล้วแล้วเวลาไปออกงานแล้วมัน แบตเตอรี่มันไม่ดีอ่ะแต่นี่โทษมันไม่ได้เพราะมันใช้งานมาหลายปีแล้ว ก็เลยเอาอันนี้มาแทนนั้นเพื่อนนะ อ่า มันอเนกประสงค์อ่ะมันตอบโจทย์ด้วยมันใช้ได้หลายอย่างแล้วมันมีไมค์ลอยมาให้ด้วยสองตัวเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูเดี๋ยวจะแกะกล่องให้ดูทีละ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเราจะเปิดเสียงให้ดูด้วย โอเค อ่ามาแล้วมาแกะดูเลยเพื่อนมาแกะดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ขอวางตรงนี้นะ โอ้หนักหนัก อันนี้หนักพอสมควร หนักใช้ได้ ขอแกะ แกะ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 มีอะไรบ้าง อืมอันนี้อันนี้น่าจะเป็นไมค์ อันนี้เขามีไมค์มาให้ด้วย โอ้ไมค์สองตัว ไมค์สองตัวนั่นเพื่อน อันนี้เป็นไมค์ลอยสองตัว โอ้โหสวยงาม เดี๋ยวลองกดเปิดดูอันนี้ อ่านี่กดเปิด กดแช่ไว้ก็จะเปิด อันนี้ไม่ใช่ถ่านนั่นเพื่อนนะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ถ่านชาร์จชาร์จแบตเอา เป็น Type C สายโทรศัพท์เสียบได้เลย อันนี้ก็ปิดก็กดตรงนี้ โอ้โหดูดีไม่ดูดีดูสวยมีน้ำหนัก ดูดูดู ดูหรูหราดูพรีเมียมมาก อันนี้มีสายชาร์จมาให้ เดี๋ยวขอวางแป๊บนึง สายชาร์จ เป็นธรรมดา Type C ตัวเดียวแล้วก็แยกเสียบไมค์สองตัว โอเค เดี๋ยวนี้ค่อยมา test ไมค์ ค่อยมาเช็คไมค์ขอ เก็บไมค์ก่อน ไว้นี่นะ มีอะไรมาบ้าง กล่อง อ๋ออันนี้สาย สาย ไอ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรทั่วไป ไว้ใช้หลังเครื่อง แถมมาให้อันนี้สามสาย แล้วก็ มีสายชาร์จ แต่เครื่องนี้แบตเตอรี่อยู่แล้วนะ แบตเตอรี่ความจุ เยอะ เห็นเขาบอกว่าใช้ได้นาน หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เดี๋ยวมารอดู เนี่ย มามามา เยอะ อ่ะ นี่แบบ
ไม่เห็นสาย
อืม สมใจ สมใจอยาก โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
อืม นี่แน่
พระเอกเรามาแล้ว
อ๋อ
สวยมาก
อืม วางก่อนนะ ได้เครื่องเสียงมานานแล้วนะเพื่อน แต่มันไม่ไม่มีโอกาสสักทีแล้วก็ อ่า เป้าหมายตอนแรกเครื่องเสียงอยากได้แบบ กลางแจ้งแบบที่มีแอมป์มีวัตต์มีขยายปรับ แต่งอยากได้เครื่องเสียงแบบเหมือนงานวัดอะไรทำนองนั้นน่ะ แต่ พอนานเข้านานเข้า มันก็เลยแบบเห็นอะไรใหม่ๆนะเพื่อนๆอันนี้ ของ Aiwa นะครับ Aiwa Aiwa Enigma นะ Aiwa Enigma Pro รุ่นเขา Aiwa Enigma Pro อ่าขับได้หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นั่นเพื่อนมาดูว่าปุ่มมันใช้อะไรได้บ้าง อ่ามาดูตรงนี้อันนี้เปิดเครื่องนะเปิดเครื่องก็เปิดแช่ อ่ารับบลูทูธได้ รอแป๊บหนึ่ง
Welcome to Iowa.
ไอ้ว่า อันหนึ่งสองสามเดี๋ยวมาดูว่ามันทำอะไรได้บ้างนะอันนี้เป็น ไอ้ระบบของดีเจอ่ะตัดเสียง ตัดเสียงเพลงเวลาพูดอ่ะ เวลาพูดเสร็จเสียงเพลงก็จะมาคือแบบดีเจนะเพื่อนนะ ส่วนนี้เป็นเสียงตัดเสียงคาราโอเกะ เพลงใหม่ๆนะมันยังไม่มีคาราโอเกะนะเปิดเพลงเข้ามาก็กดมันก็จัดเสียงออกให้นะมันจะเป็นคาราโอเกะให้เรา อันนี้ไว้อัดนะเพื่อน ไว้อัดไว้บันทึกเสียง มันจะมีตัว Type C ตัว เอส ดี card เสียบอยู่ข้างหลังนะอันนี้บันทึกเสียงได้ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกไอ้ Echo ไมค์นั่นเพื่อน Effect ไมค์ Echo ไมค์ อันนี้คือปรับเสียงกลางเสียงเบสเสียงกลางเสียงเบสเสียงเพลงนะอันนี้ตัว Echo นะ ปรับ Echo อันนี้ตัว เวลา Echo Delay สั้นยาวอ่ะ เวลาอยากได้หาง delay ฮัลโหลฮัลโหลยาวๆเนี้ยก็จะปรับบวก แต่ถ้าไม่อยากได้ยาวมากแบบสั้นๆก็ลดลงมา ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอ่าไมค์นั้นเพื่อนนะจะเอาเสียงแบบเสียงกลางเสียงแหลมไมค์ก็ปรับอันนี้เอาอันนี้เสียงเบสไมค์นี่มันดีตรงเนี้ยปรับเสียงเบสกับเสียงเสียงเบสกับเสียงแหลมของไมค์ได้นะเพื่อนนะอันนี้ volume ไมค์ เร่งเสียงไมค์ เร่งเสียงไมค์ส่วนอันนี้ก็กีตาร์เอาไว้ใครที่เสียบข้างหลังเสียบแจ็คกีตาร์ได้นะเป็น volume เสียบกีตาร์ อันนี้ ใครที่ไปเปิดหมวกเล่นกีตงกีตาร์ได้เลยนะมีเสียบกีตาร์แล้วก็เสียบไมค์ นี่ช่องเสียบไมค์แล้วก็ช่องเสียบกีตาร์นะฮะ อันนี้ถ้าใครจะเล่น เอ็ม พี สาม ก็เสียบอันนี้ได้เลย อันนี้พวกปุ่ม เอ ยู เอ็กซ์ พวกเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ต่อเชื่อมกับเข้ากับคอมพิวเตอร์อีกอีก อันนี้ก็จะเป็นเสียบไฟ มันมีแบตเตอรี่ก้อนใหญ่ อยู่ได้ ห้าหก ชั่วโมง เดี๋ยวจะลองเปิดเสียงดูนะเพื่อนส่วนนี้ก็จะเป็น volume เร่งเสียง อันนี้ก็ กดหยุด อันนี้ก็ขยับ เพลงได้กดตรงนี้ได้เลย อันนี้เอาไว้ เอาไว้แทน อ่าเครื่องเก่านะไอ้ที่พี่สมุเอาไป เปิดหมวกนั่นเพื่อนนะอันนั้นคือ ปัญหามันคือเวลาไปที่ไหนที่ไม่มีสายไฟอ่ะที่ไม่มีแบบที่เสียบไฟ ก็มันก็จะใช้ไม่ได้ครับเพราะแบตมันเสื่อมแล้วไอ้เครื่องตัวเก่าอ่ะก็เลยต้องต้องต้องเอาตัวนี้เพราะตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะ อ่าเสียง เสียงแบบกระหึ่มเห็นที่เขาพูดมานะแต่อันนี้เรายังไม่ได้ลอง ก็เดี๋ยวขอขอลองดูนะเป็นไอว่าของญี่ปุ่นนะเพื่อนนะ มันมีน้ำหนักนะหิ้วแต่มันก็ไม่ใหญ่มากก็หิ้วไปไหนก็สะดวก โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะเพื่อนเดี๋ยวจะลองเปิดเพลงดูนะว่าเสียงมันจะเป็นแบบไหนนะเพื่อน เชื่อมบลูทูธเลย อันนี้เชื่อมบลูทูธแล้วนะเชื่อมง่าย เชื่อมต่อง่ายมากเลย มาเดี๋ยวจะเล่นเพลงเดี๋ยวจะเล่นเพลงแค่นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนนะเพราะมันไม่รู้มันเพลงไหนมันมีลิขสิทธิ์หรือไม่มีลิขสิทธิ์ จะลองดู เดี๋ยวต่อไปมาลองไมค์ดูนะโอ้โห อากาศร้อนหน่อยวันนี้ เดี๋ยวนี้มาลองไมค์ดูนะ ว่ามันจะโอเคไหม ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหล one two ฮัลโหล check ฮัลโหล one two ฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหลฮัลโหล one two นี่เสียง echo เสียงเอฟเฟกต์ฮัลโหล one two one two one two ส่วนนี้ปรับตรงนี้มีสี่สี่ระดับ ตรงนี้มีสี่ระดับนะเพื่อนนะฮัลโหลฮัลโหล
Popular mode.
ฮัลโหลฮัลโหล
Reverberation mode.
ฮัลโหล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  echo เนี่ยปรับเอาฮัลโหลฮัลโหล one two ฮัลโหล
The meeting mode.
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้ก็จะเป็นโหมดพูดนะเพื่อนอ่าไมค์ก็จะปรับเสียงได้ ก็จะประมาณนี้ฮัลโหล one two check check อันนี้ไว้พูดนะ ถ้าไว้ร้องเพลงก็
Profession mode.
ฮัลโหล one two check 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 one two โอเค โอเค โอเคก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เดี๋ยวมันมันปรับได้สองระบบนะ indoor outdoor นะฮะ ก็คือไอเปิดในบ้านกับเปิดกลางแจ้ง เวลาออกกลางแจ้ง เวลาลูกสาวไปร้องเพลงเปิดหมวกก็จะกดอันนี้นะ กดสองครั้งก็จะเป็นกลางแจ้งนะ indoor outdoor แล้วแต่เราจะเลือกเอา กดปั๊บเขาก็จะมีเสียงบอกมาว่า indoor outdoor นั้นเพื่อน อันนี้ที่แจ้งแบตเตอรี่ ก็ เดี๋ยวจะเอาไป test ดูนะ เดี๋ยวจะเอาไปให้ลูกสาวร้องเพลงเลย เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่าเวลาไปใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ขอกระซิบไปก่อนนะไม่ได้นั่นนะผ่อนเอาแล้วเพื่อนๆนะยังไม่ได้จ่ายสักงวดเลย นี่บอกความลับให้เลย ไม่ได้มีตังค์ซื้อผ่อนเอาครับ สู้ๆกันไป แต่ก็เพื่ออนาคตนะครับ โอเค วันนี้ลาไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจพวกเรานะ ดูในช่องทางไหน แฟนเพจ YouTube อะไรก็กดให้เราหน่อยก็ได้นะครับ ให้กำลังใจกันเนาะ โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย อ่ะเพื่อนเกือบลืมไป มีรีโมทด้วย อ่า รีโมทนี่ความน่าสนใจมันตรงเอฟเฟกต์นั่นเพื่อนนะ ไม่ต้องกดเอฟเฟกต์ผ่านพวกไอไอมิกเซอร์พวกอะไรแล้ว กดผ่านไอรีโมทได้เลย ไปดูนะเขามีรูปให้กดมีดีใจเสียใจโอ้อันนี้เสียงตบมือ <laughs> เออ ยาวไปยาวยาวอย่างนั้นเนี่ย โอ้มีโหด้วย โอเค ก็รีโมทก็ก็ประมาณนี้แหละ ก็รีโมทที่ใช้ โอเคครับ